สวัสดีค่ะครูอีทนะคะ ก็สวัสดีบรรดาชาวแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายนะคะ เพื่อเจ้าของกิจการวันนี้ครูอีทก็นะคะมาที่ บัญชีอย่างง่ายเครือข่ายนะคะสำนักงานบัญชีเครือข่ายของสาขาภูเก็ตนะคะ ก็ ทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่งเนาะเคยมาเยี่ยมแล้วช่วงต้นปีนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูการปิดงบนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะที่ได้มาเยี่ยมชมได้มาตรวจงานแล้วก็มาประชุมกับทีมงานนะคะ ที่โซนภาคใต้ก็จะมีทั้งสาขาภูเก็ตนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพูดคุยนะคะกับเจ้าของสำนักเลยเจ้าสำนักนะคะ มีแฟนเพจเข้ามาแล้วนะคะ ส่งเสียงทักทายกันได้นะคะบรรดาผู้ประกอบการวันนี้หัวข้อนะที่จะมาฝากกันก็คือสิ่งที่ควรรู้นะสำหรับผู้ประกอบการก่อนการปิดงบนะคะ ว่าวันนี้สำนักงานบัญชีบางคนเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ๆนะคะ ที่เพิ่งเปิดบริษัทเปิดนิติบุคคลเป็นปีแรกนะคะ ก็อาจจะยังงงๆอยู่ว่าตัวเองเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงกับเขาบ้างนะคะ หรือว่าสำนักงานบัญชีเขาจะต้องขออะไรเราไหมงบยื่นเมื่อไหร่นะคะสวัสดีหลายท่านเข้ามาแล้วนะคะ ช่วย กดหัวใจรัวๆกันมานิดนึงเดี๋ยวพามารู้จักนะคะ นี่หนุ่มหล่อของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกครับผมสมาชิกแฟนเพจของบัญชีอย่างง่ายแล้วก็แฟนเพจขวดทุกคนเลยครับของครูอิทด้วย
สวัสดีนะคะ อ่า
<laughs> วันนี้อยู่ภูเก็ตอยู่สาขาภูเก็ต
ใช่ค่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
ก็เห็นบัญชีอย่างง่ายชัดเจนนะคะ
ใช่บัญชีอย่างง่ายชัดเจน
พี่อุ่นหรือครูอุ่นของเรานะหลายท่านก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาในแฟนเพจแล้วเพราะว่า
ครับผมครับ ครับ
พี่อุ่นหรือครูอุ่นเนี่ยก็มาช่วยสอนให้ความรู้กับพวกเราหลายท่านเยอะละนะคะ
ครับ อ่าอ่าใช่ฮะใช่ใช่ก็
นะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่อุ่นนิดนึงแล้วกันว่าอุ้ยเดี๋ยวแอบโชว์นิดนึง
ครับครับเชิญเลย ครับ
นี่นะคะ
สมาชิกกำลังทำงานอยู่
สมาชิกที่ทำงานเคร่งเครียดนะคะวันนี้วันจันทร์นะ
<laughs> อาจารย์
เป็นวันจันทร์ต้นเดือนบิลลูกค้าก็เริ่มมาแล้วแล้วออฟฟิศพี่อุ่นเนี่ยขนาดอินมานะคะ
ครับ ครับ ครับ
แอบตื่นเต้นค่ะว่าอุ้ยเผื่อแป๊บเดียวเอง2 เดือนได้ไหม
2 เดือน
นะคะเติบโตมากมีโต๊ะขยายขึ้นหูข้างในนี่ลึกเข้าไปแฟ้มนี่เต็มฝาผนังแล้วนะคะแต่
ครับ ครับ หลังบ้านนี่ inbox กันมาเต็มเลย
เต็มเลยแต่ว่าพี่อุ่นก็ขยายกำลังทีมงานใช่ไหมคะเห็นว่ารับน้องมาเพิ่มนะคะแล้วก็รับได้อีก
หลังบ้าน inbox กันมาเต็ม ครับ ครับครับ ครับ รับได้อีกตอนนี้กำลังรับสมัครของสาขาภูเก็ตอยู่ส่งไปสมัครมาได้
ใครสนใจอยากมาร่วมเป็นทีมงานกับครูอุ่นนะคะก็ทักมาได้นะคะส่งรายละเอียดมาทีนี้มาเข้าเรื่องนิดนึงพี่อุ่นก็
<laughs> ทำไม ครับ ครับผมครับ อ่าครับครับ ครับ
ได้เห็นส่งพนะ
อย่างที่เราบอกเลย
หน้า ค่ะว่าวันนี้เนาะเดี๋ยวให้พี่อุ่นฝากแล้วกันว่า
ครับ
ผู้ประกอบการใหม่ๆค่ะพี่อุ่นช่วงนี้ก็เป็นช่วงของแบบปิดงบเนาะ
ครับ
อะไรที่พี่อุ่นอยากเล่าหรือว่าอยากสื่อสารกับผู้ประกอบการไหมคะว่าเขาต้องเตรียมตัวยังไงก่อนการปิดงบอะไรช่วงนี้ค่ะพี่อุ่น
อ่า ก็อย่างที่บอกนะครับคลิปนี้ก็เป็นการไลฟ์ในเรื่องของให้ความรู้ของผู้ประกอบการ
อ่า ค่ะ
เกี่ยวกับใครที่อยู่ในช่วงของระหว่างปิดงบก็คือส่วนใหญ่เนี่ย31 ธันวานะ
ค่ะ
31 ธันวาเป็นรอบของงบตามปีปฏิทินตอนนี้ก็ใกล้ ใกล้ถึงหน้างวดที่ต้องปิดงบแล้วสิ้นสุดเมษาก็ต้องมีการประชุม
อ่า
พฤษภาก็ต้องมีการส่งงบเพราะฉะนั้นคือณตอนนี้เรารู้ระยะเวลาแล้วละงบการเงินต้องส่งไม่เกินพฤษภาแน่นอนครับ
ค่ะอันนี้คือคนที่ตัดสินใจว่าจะปิดงบให้ตรงกับปีปฏิทินใช่ไหมพี่อุ่น
ปีปฏิทินใช่ครับ
สมมุติถ้ามีคำถามสำหรับลูกค้าใหม่ๆนะคะพี่อุ่นว่าเอเขาเพิ่งจดเมื่อเดือน10อะเดือนตุลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็แบบเอ๊ะเขาจะต้องปิดธันวาเลยเหรอบางที
ครับ ครับ อ่าครับครับ ครับ
มีรายการแค่ไม่กี่บาทหรือบางคน
อ่าอ่า ครับ
ยังไม่มีรายรับเลยพี่อุ่นแนะนำยังไง
ครับ ก็ถ้าเบื้องต้นจดทะเบียนบริษัทดูก่อนว่ามีข้อบังคับเปล่า
อ่า
ถ้ามีข้อบังคับงบรอบเนี่ยเขาจะบอกว่า31ธันวาหรือว่าวันที่เท่าไหร่ให้ไปดูข้อบังคับ
ถ้าไม่มีล่ะ
ถ้าไม่มีเลือกตามสบายเลยครับ
เราเลือกอะไรได้มั่งพี่อุ่น
หนึ่งก็เลือกตามปีปฏิทิน
ก็คือ31 ธันวาแสดงว่ารอบแรกเนี่ยจะไม่ถึง
31ธันวากับ ไม่ถึง12 เดือนแค่2เดือน
12 เดือน เป็นรอบสั้นๆ
ใช่ครับตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือนถ้าเปิดตุลา
เพื่อรอบปีหน้าจะได้เริ่มมกราเหมือนคนอื่นๆเขา
เริ่มมกรา ใช่ครับผมอันนี้คือตัวเลือกที่หนึ่งส่วนตัวเลือกที่สองก็คือนับรอบ12เดือนเลยนับจากเดือนที่เปิดบริษัท
ค่ะ อ่า
สมมุติว่าเราเปิดบริษัทเนี่ยเดือนตุลาเพราะฉะนั้นจะไปชมรวบจะไปชนยอดอีกทีก็คือเดือนกันยาของปีหน้า
ค่ะ อืม
นับรอบได้12เดือนปิดงบ การเงินได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งแบบไหนมันดีกว่าพี่อุ่น
จริงๆต้องหนึ่งดูเหมือนที่บอกว่าข้อมีข้อ
บังคับหรือเปล่า
บังคับหรือเปล่ากับวันที่สองถ้าไม่มีข้อบังคับเลือกแต่ถ้าสมมติว่าเอาตามผมนะครับเอาตามผมเนี่ยผมอยากให้ผู้
อืม อ่า ความคิดเห็นส่วนตัวพี่อุ่น
ความเป็นส่วนตัวอยากให้ผู้ประกอบการยึดวันที่31ธันวาซะมากกว่า
เพราะว่า
มันเป็นรอบเดียวกันทั้งหมดชาวบ้านก็ทำแบบไหนฉันทำแบบนั้น
เราจะได้ไม่หลุด
ใช่ครับแต่ถ้า
เราจะได้ไม่ตกขบวน
ไม่ต้องกลัว <laughs> ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
นะคะแล้วมันมีผลต่อการยื่นครึ่งปีอะไรด้วย
ใช่ถูกต้องครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครไปเลือกรอบที่ไม่ปกติเหมือนชาวบ้านเขาอันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะฮะ
นะ ว่า ค่ะ คล่อมรอบเขาเรียกคล่อมรอบอืม
แต่คล่อมรอบคล่อมรอบใช้หลักความจำหน่อยว่าของตัวเองเนี่ยต้องยื่นงบการเงินเมื่อไหร่ย้อนกลับมาว่าประชุมเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะก็ต้อง
อันนี้ก็ต้องคุยกับทางสำนักงานบัญชีด้วย
ไปต้องตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลย
ใช่ครับ
<laughs> อ่า
<laughs> อย่างของบัญชีอย่างง่ายก็จะขึ้นตารางเลยว่า
ค่ะ
บริษัทไหนเนี่ยคร่อมรอบบ้างจะกำหนดรอบเมื่อไหร่อันนี้ก็ต้องไปว่ากันตามแผนการว่าเอ้ยเราจะปิดแผนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับใช่ใช่ครับผมครับ
อืม อื ม ค่ะ ได้แต่ว่ามีสิทธิ์เลือกทั้งสองแบบนะพี่อุ่นเนาะ
มีสิทธิ์เลือกครับ
อ่ะทีนี้อีกสักพี่อุ่นมีอะไรอยากจะฝากแบบผู้ประกอบการใหม่ๆแล้วกันถ้าคนเก่าน่าจะพอรู้แล้ว
ครับ ครับ อ่าครับ
ช่วงนี้ก็คือเดือนมีนาเนี่ยเป็นช่วงที่สำนักงานบัญชียุ่งยุ่ง
ครับ อ่าโยโยโย
แล้วอะไรที่แบบอยากให้ผู้ประกอบการเตรียมตัวหรือว่า
ครับ
ให้ความร่วมมือเวลาที่ อะไรบ้างที่เป็นจำเป็นที่บางทีเนี่ยเดี๋ยวสำนักงานพี่อุ่นก็จะต้องส่งไปขอนู่นนี่นั่น
อ่าครับครับ ใช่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  ใช่ฮะต้อง
เออขอเยอะเลย
ขอความร่วมมือในการขอเอกสารก่อน
เช่น
เอกสารใช่ไม่ว่าจะเป็น bank confirm ก็ตามเอกสารที่ยังตกหล่นตกค้างก็ตามส่งกันมาให้หมดส่งกันมาให้ครบแล้วเอกสารที่มีการยืนยันยอดไม่ว่าจะเป็นยอดเจ้าหนี้ยอดลูกหนี้อันนั้นต้องขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นผลประโยชน์ของท่านเองในการปิดงบได้ถูกต้องตามมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นบัญชีก็ตามไม่ว่าจะเป็นภาษีก็ตามสองหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่เราต้องให้ความร่วมมือหน่อยแหละเพราะฉะนั้นคือสำนักงานบัญชีขอเอกสารอะไรไปก็ support ตามที่สำนักงานบัญชีขอเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานของประโยชน์ของผู้ประกอบการครับนี่คือเบื้องต้นเอกสาร
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อื ม ชอบคำนี้มากเลยพี่อุ่น
ครับ
ค่ะขอแชร์นิดนึงเพราะว่าครูอีก็เคยเจอแบบว่าเอ๊ะ
ครับอ่า
statement ก็ได้ไปทุกเดือนอยู่แล้วทำไมต้องให้มา
ครับครับ
confirm bank อีกอะไรอย่างเงี้ยทำไมขอแล้วขออีก
ครับครับ อ่า
นะคะซึ่งขอเรียกว่าขยี้
ครับ
<laughs> จุดเนี้ยค่ะพี่อุ่นก็คือบางทีอะค่ะครูอีทก็อาจจะต้องชี้แจงให้ลูกค้าว่าอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ย
ครับ
สำนักงานบัญชีไม่ได้อยากได้นะคะเพราะว่า
<laughs>
มันรกและมันเยอะและ
ใช่ใช่ใช่
มันอาจจะไม่มีที่เก็บละ
ครับ
คือถ้าอะไรที่สำนักงานบัญชีขอเนี่ยแปลว่ามันสำคัญจริงๆเราจะขอเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นและสำคัญคือมันเป็นพื้นฐานแหละว่า1
ครับ
audit ก็ต้องขอไปตรวจสอบนะคะหรือเวลาที่เราจะมาประกอบการปิดกว่าจะออกงบได้เนี่ยมันมีมาตรฐานนะคะทุกคน
ต้องใช่ครับ ครับ ครับครับครับ
มันมีมาตรฐานเราต้องทำตามมาตรฐานบัญชีนะคะว่าเราต้องตรวจเพราะว่าบางที
ใช่ใช่
statement เนี่ยบางทีเคยเจอนะคะว่าถึงวันที่31ธันวาแล้วก็ตามเนี่ยแต่บางทีมันเป็น31ธันวาช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายเราไม่รู้ได้
อ่า ช่วงสี่โมงเย็นช่วงสี่โมงเย็น
ใช่แล้วมันมีรายการที่แบบเฮ้ย
<laughs> หลัง
หลังปิดบัญชีอะไรมา
หลังปิดบัญชีไปแล้วใช่ครับใช่
ใช่นะคะ
ใช่
Confirm Bank เนี่ยจะเป็นตัวช่วยการันตี Confirm Bank ก็คือหนังสือยืนยันยอดจากธนาคาร
ครับ
แล้วก็ฝากไปถึงผู้ประกอบการหลายๆท่านนะคะที่แบบเอ๊ะบางทีเราเปิดหลายแบงค์เนาะตรงนี้ขอเพิ่มว่าบางทีเราเปิดมาทั้งหมด4แบงค์แต่เราบอกเราใช้จริงๆแค่2แบงค์
ครับ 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 อ่าครับ
ก็ส่งมาแค่2แบงค์ไม่ได้หรอพี่อุ่น
ครับต้องส่งทุกแบงก์
<laughs> เพราะว่า เวลาเดี๋ยวเรา confirm แบงค์ไปเนี่ยแบงค์เขาจะรายงานมาทั้งหมดถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ใช้ในการรับเงินจ่ายเงินในกิจการก็ตามแต่มันก็เปิดมาแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของกิจการบางทีก็มีดอกเบี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ
<laughs> ครับ ใช่ ครับ ครับ ใช่ อีกนิดนึงถ้าสมมติว่าเขาส่งเอกสารหลักฐานทุกอย่างครบแล้วสำนัก
อ่าอ่า ค่ะ
งานบัญชีส่งทุกอย่างมา
ค่ะ
ได้รับเอกสารจากผู้ประกอบการหมดแล้วแล้วก็ออกร่างงบออกมาแล้วเนี่ยทางผู้ประกอบการต้องดูไหมครับคุณ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยจริงๆต้องด
ครับครับหรือว่าติดไปอย่างนั้นน้องว่าไงพี่ก็ว่าตาม
ู ค่ะ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ครับครับครับผู้ประกอบการเองต้องเป็นยังไงฮะต้องเป็นยังไง
ผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องดูอันนี้หลังจากที่ดูร่างงบ
ครับ อ่าใช่ครับใช่
เดี๋ยวช่วยกันตอบช่วยกันถามนะ
อ่าครับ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 เพราะวันนี้เรามาประชุมที่ภูเก็ตด้วยเรื่องนี้เหมือนกัน
<laughs> สนุกเลยวันนี้ ก็ ใช่ ใช่ค่ะเป้าหมายของครูอีทที่มาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะคะว่า
ครับครับ
หนึ่งในสำนักงานบัญชีเครือข่ายสาขาภูเก็ตเนี่ยก็ทำงานดูแลด้วยพี่อุ่นแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกสาขาวันนี้ก็เรียกสาขาหาดใหญ่มาด้วยนะคะมาประชุมวางแผนร่วมกันว่าเราจะทำปิดงบด้วยระบบมาตรฐานเดียวกันแล้วก็ไม่ late ไม่หลุดนะคะนี่เป้าหมายของ Standard ของบัญชีอย่างง่ายเนาะก็เมื่อกี้พี่อุ่นถามว่าหลังจากเอ้ยลูกค้าได้ส่งเอกสารมาให้สำนักงานครบถ้วนแล้วสำนักงานก็จะประมวลผลแล้วล่ะค่ะบันทึกบัญชีให้ครบถ้วนทำรายการปรับปรุงต่างๆแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าออกร่างงบให้ดูหรือมีการทำสรุปว่าตัวเลขจะออกมามียอดขายเท่านี้นะกำไรสุทธิเท่านี้ขาดทุนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เสียภาษีไหมเท่าไหร่ซึ่งจะต้องส่งไปให้ลูกค้า confirm ก่อนที่จะส่งให้กับผู้สอบนะคะซึ่งอันนี้เป็น standard ที่เราทำเราจะเปรียบเทียบให้ดูด้วยเนาะพี่อุ่นเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เราจะมีวิเคราะห์งบถ้าเป็นงบใหม่เนี่ยก็ไม่มีจะเปรียบเทียบเฉพาะปีเดียว
ไม่มีครับ อ่าครับ
ก่อนว่า ยอดขายเท่านี้ต้นทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย
เรียกว่าเปรียบเทียบแนวตั้ง
แนวตั้ง
อ่าครับ
นะคะเรียกว่า common size จะเป็นแนวตั้งเป็น
ครับ
percentage ออกมาแต่ถ้าเกิดใครที่มี2ปีขึ้นไปก็จะเปรียบเทียบกับปีนี้กับปีที่แล้ว
อ่าครับ ทั้งแนวนอนอ่า
ว่ามันมี movement อะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมไหมซึ่งเป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นในแนวทางที่ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
audit หรือว่าเป็นสรรพากรก็ตามนะคะพี่สันของเราก็จะดูแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะมาวิเคราะห์กันก่อนแล้วพอส่งไปให้ลูกค้าหรือผู้ประกอบการเนี่ยดูก็ขอช่วยดูในรายละเอียดว่าเอ๊ะสำนักงานบัญชีปิดงบมาเนี่ยค่ะได้กำไรเท่านี้เปอร์เซ็นต์เช่นบอกได้กำไร
อืม ครับ
10% จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเอ้ยไม่จริงของจริงเนี่ยเราได้มากกว่านี้นะ
ครับครับ อ่าใช่ครับ ครับครับ
ก็แย้งได้นะคะ
อ่าเผื่อที่มีตัวเลขขาดตกหล่นลงไปบ้าง
นะ หรือบางคนบอกอุ๊ยกำไรตั้ง 20% ของจริงกำไร 5% เองในความรู้สึก
อ่า อ่าใช่ครับ
ของผู้ประกอบการก็ลองบอกว่าเอ้ยอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรตกหล่นไหมอะไรแบบนี้นะคะ
ครับก็มาช่วยเช็คกัน
มาช่วยเช็คกันเพราะว่ารอบแรกเนี่ยต้องให้ความสำคัญนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้างบยื่นไปให้ผู้สอบแล้วเนี่ยแก้ไขอะไรยากแล้ว
ครับ ครับ อืมใช่ครับ
นะคะ นะถ้ามีอะไรก็คุยกันช่วงต้นก่อน
อ่า
แอบมีคำถามนิดนึงแอบอ่านนิดนึงค่ะพี่อุ่น
ครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะคุยขออ่าน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมอ่านให้ครับ
พี่อุ่นอ่านเดี๋ยวพี่อุ่นอ่าน
บอกว่าคุณเปาเปาบอกว่ามีคำถามครับ
ค่ะ
บริษัทเปิดกิจการปี55ไม่ได้ปิดงบเลยจนถึงปี 60ในปี61ปิดงบการเงินตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
เปิดกิจการจนถึงปี61 นำส่งกรมพัฒน์วันนี้ไปขอหนังสือรับรองในข้อควรทราบยังมีรายการไม่นำส่งงบการเงินปี56 ถึง60
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
ครับผม
อันนี้ต้องให้เวลาของราชการอัปเดตนิดนึงเพราะว่าไปนำส่งเดี๋ยวเขาก็จะอัปเดตให้กรีนไม่แน่ใจนะคะว่าใช้เวลากี่วัน
อ่า บางทีมันอาจจะเป็นแบบนี้ด้วยครับคุณ
เป็นยังไงคะ
เพราะว่าเราต้องไปดูว่าเราเนี่ยได้ยื่น e-filing หมดหรือยัง
อ่า
ยื่น e-filing ย้อนหลังตั้งแต่เปิดบริษัทคือปี55
บางทีส่งเป็น paper เหรอ
ใช่ครับอาจจะเป็น paper หรือว่าคุณไปยื่นงบการเงินของปีปัจจุบันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคือเราต้องไปดูว่าเรายื่น
อืม ค่ะ
e-filing หมดหรือยัง
อ่า
ถ้ายื่น e-filing ตั้งแต่ บริษัทไม่ได้ปิดงบคือปิดตั้งแต่ปี55ก็ดูว่า
ค่ะ
e-filing ของปี55จนถึงปีปัจจุบันเนี่ยยื่นหรือยัง
ค่ะ
ถ้ายื่นเข้าไปแล้วรอระบบทางกรมพัฒน์ในการอัปเดตนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีข้อควรทราบหน้าที่2 ของหนังสือรับรองเนี่ยมันจะ
อัปเดต ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่ใช่
โชว์อยู่ว่าไม่ได้นำส่งงบการเงินของปีไหนเพราะฉะนั้นคือรออัปเดตนิดหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราไปเช็คของเราดูก่อนว่าได้ยื่น
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
e-filing หมดหรือยัง
อ่
ครับผมครับ
เคลียร์นะคะชัดเจนเนาะก็ใจเย็นนิดนึงไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ลูกค้าที่ถามมาคือยื่นเป็น paper อย่างเดียวหรือว่า e-filing e-filing ก็คือการกรอกข้อมูลทาง
ครับ
เว็บไซต์ทางอิเล็กทรอนิกส์ของกรมพัฒน์เข้าไปนะคะ
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าช่วงหลังนี้เขาน่าจะให้ยื่นเป็น e-filing หมดแล้วนะพี่อุ่น
e-filing หมดแล้ว
ไม่รับ paper แล้วนะแต่ไม่แน่ใจว่าพื้นที่ไหนยังรับหรือเปล่านะคะใครมีคำถามลองถามมาได้อ่ะมีอะไรอีกสัก ข้อสองข้อไหมคะที่พี่อุ่นอยากฝากเนาะ
เดี๋ยวผมไล่ดูคำถาม ครับ
ก็อย่างที่พี่อุ่นพูดไปเนาะช่วงนี้คือขอความร่วมมือนะคะผู้ประกอบการที่น่ารักทุกท่านเนาะรีบส่งเอกสารนะคะ
ครับ ครับ
รีบส่งเอกสารให้กับเรียกว่าอะไรคะให้กับสำนักงานบัญชีโดยเร็วแล้วก็ให้ครบถ้วนโดยด่วนเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างนี้นิดนึงนะคะว่าถึงแม้ว่า บางคนของลูกค้าคุณอีทก็จะมีหลายแบบนะคะเช่นอุ้ยเนี่ยมีเวลาถึงพฤษภาเลยไม่ใช่หรอทำไมรีบตอนนี้นะคะ ต้องเข้าใจว่าจริงๆถึงพฤษภาก็จริงแต่ว่า เราจะต้องรีบทำให้จบก่อนเมษานะคะเพราะว่าเราจะต้องประชุมให้ทันภายใน4เดือนนะคะ4เดือนสมมุติถ้าใครปิดงบรอบ31ธันวาอย่างนี้นะคะก็ต้องงบเนี่ยต้องออกมาก่อนวันที่ประมาณสักวันที่20นี่ต้องได้งบแล้วนะคะ ต้องได้งบแล้วแล้วก็ เราก็จะต้องประชุมภายในวันที่30เมษาแล้วก็จะต้องทำอะไรนะพี่อุ่น ก่อนประชุมต้องเชิญกัน
ต้องเชิญก่อนนะเชิญกันก่อน
ต้องเชิญก่อนถ้าไม่เชิญเราไม่มานะ
ไม่เชิญไม่มาครับ
เชิญประชุมนะคะก็ต้องประกาศหนังสือพิมพ์นะคะหลายท่านเจอแบบว่ามีการแจ้งค่าประกาศหนังสือพิมพ์อันนี้ก็
ครับ ครับ อ่าครับ
ขึ้นอยู่กับสำนักงานบัญชีนะคะว่าเขา include ค่าใช้จ่ายตรงนี้เข้าไปหรือยัง
ครับ
แต่ว่าของครูอีทของสำนักงานบัญชีอย่างง่ายก็จะมีแจ้งเพิ่มตอนปลายปีเป็นเรื่องค่าประกาศหนังสือพิมพ์นิดหน่อยหลักร้อยนะคะ
บางคนไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศลงหนังสือพิมพ์
ยังไงคะ ทำไมต้องประกาศด้วยบ้านอยู่ใกล้กันพี่อุ่น
เนี่ยคือ <laughs> ด้วยตามข้อกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นคือต้องมาฟังกันทั้งหมดประกาศให้ชาวบ้านเขารู้ด้วย
<laughs> จ้ะ ค่ะนะ
แล้วก็เป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นหรือว่าออนไลน์ที่เราทำกันอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นคือประกาศเพื่อเป็นระเบียบของทางการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำให้ครบตามระเบียบ
ทำให้ครบตามที่เขาบอกคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลและสาระสำคัญของมันอยู่แล้ว
นะคะ อืม ใช่
กฎหมายมันว่าด้วยประกาศก็คือต้องประกาศบางคนไม่ได้เห็นความสำคัญไว้เนี่ยระวัง
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมีการตรวจสอบเกิดขึ้นมาเนี่ยขอดูหนังสือพิมพ์ขอดูว่าลงฉบับไหนจริงแล้วก็เดี๋ยวจะโดนค่าปรับกันครับ
ค่ะ โอเคแล้วก็ถ้าประกาศแล้วผู้ประกอบการก็สามารถขอได้นะคะหนังสือพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะส่งมาเป็นไฟล์หรือว่าเป็นไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นออนไลน์ก็ได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็นะใครมีคำถามถามมาได้เพิ่มนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพาไปดูทีมงานจริงๆอยากให้เจอผู้จัดการสาขานะคะ
ครับ
หาดใหญ่ด้วยนะ
ผู้จัดการสาขาหาดใหญ่ก็อยู่นี่
อยู่นี่ด้วยนะคะวันนี้เรียกตัวมาเพราะว่าเวลาจำกัดแล้วก็เลยมาเรื่องเดียวกันเลยมาประชุมพร้อมกัน
ครับผมครับ ครับ ครับ
หนังสือพิมพ์ยื่นออนไลน์ได้ไหมมีคนถามพี่อุ่น
ใช้ออนไลน์กันเยอะเลย แอบกระซิบใช้ออนไลน์กันเยอะครับ
ใช้ออนไลน์นะคะ ใช้ออนไลน์ก็ได้นะคะช่วงนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็สะดวกรวดเร็วนะคะส่งไฟล์ไปก็ประกาศได้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ฝากไปถึงนักบัญชีด้วยนะคะว่าบางทีประกาศหนังสือพิมพ์ก็เตรียมทำรอได้เลย
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ส่งเรียกอะไรให้เซ็นนะคะเพื่อเตรียมเก็บไว้ก่อนอะไรที่ทำล่วงหน้าได้
อืม
plan ได้เราก็ทำรอนะคะ
ครับ
ถึงเวลาไม่รู้งบเสร็จไม่เสร็จแต่ประกาศก่อน
ปีนี้คิดว่าจะขยายอีกไหม
ขยายนะคะขยายสาขา
<laughs> ปีนี้คิดว่าจะขยายไหมขยายยื่นงบอะไรขยายเยอะ
ขยาย อ๋อขยายหรือว่าขยายสาขาไม่อยู่
<laughs> ครับครับ
ขยายยื่นงบเหรอเอางี้ฝากบอกไปส่วนตัวคุณยินเนาะมองว่าเราทำแบบสมมุติไปเลยว่าไม่ขยาย
ไม่ขยาย
นะคะเราทีมงานนักบัญชีเนี่ยค่ะก็จะบอกทีมงานทุกคนว่าถ้าเราไปตั้งความหวังว่ารัฐคือเราอยากให้เขาขยายแล้วนะเพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ติดกันเยอะมากนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่
ก็ ทำงานลำบากขึ้นนะคะในช่วงนี้แต่เราก็ไม่อยากฝากเขาเรียกอะไรอะประมาทไม่อยากฝากความหวังเราก็เลยทำเสมือนว่าไม่ขยายแล้วกันนะทำให้สุดกำลังวิ่งให้เต็มที่ไปก่อน
ความหวัง ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วส่วนถ้าเขาจะขยายก็อาจถือว่าเป็นรางวัลตอนนั้นขยายก็เราอาจจะเสร็จแล้วก็ได้นะพี่อุ่นนะ
ใช่ใช่ครับใช่
เราก็ตั้งเป้าว่าจริงๆเราตั้งเป้าว่าจะให้เสร็จภายในเมษานะคะทุกงบ
ครับ
นะคะและส่วนพฤษภาเราก็เอาไปยื่นงบกันเพราะต้องยื่นภงด50อีกนะคะ สวัสดีหลายๆท่านนะคะที่ทักเข้ามาสวัสดีทุกคนนะคะใครมีคำถามถามมาได้มีไหมถามเรื่องขยายอันนี้ครูอีทไม่มีคำตอบให้ <laughs> แต่ทำเปรียบเสมือนว่าวิ่งให้เต็มที่ค่ะอย่าออมแรงอย่าออมแรงนะคะฝากไปถึงนักบัญชีก็ไม่ต้องออมแรงค่ะเพราะว่าจริงๆเรามีศักยภาพนะ
ครับ
นะคะถ้าเรารู้ว่าเขาขยายไปเราก็จะวิ่งเหยาะๆนึกออกไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราไปคิดเผื่อว่าเดี๋ยวคงขยายเราจะไม่วิ่งสุดกำลังแต่ถ้าเราวิ่งเต็มที่แล้ว เอ้ยเราก็ไม่ต้องเสียใจนะสมมุติเราปิดงบเสร็จเมษาพี่อุ่นแล้วเขาขยายแล้วหลังจากนั้นเราไปไหนกันเนี่ย
ครับ
ไปเที่ยวได้นะ
<laughs> ใช่
<laughs> ถ้ามีคนอื่นยังไม่เสร็จแต่เราจะไปเที่ยวแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
ลองไปดูใน Google เวลาเขา search อะครับ
ค่ะ ค่ะ
งบการเงินขยายถึงเมื่อไหร่งบการเงินขยายถึงเมื่อไหร่อย่าให้คำไม่ต้องให้คำนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ดีกว่า
อ๋อเหรอคะ อ๋อ <laughs> ไม่จะ
ทำไปตามระยะเวลาที่ครูอีทำใช่ครับใช่
ทำไปตามระยะเวลาแล้วก็ ถ้าในมุมของนักบัญชีนะครูอีก็อยากฝากว่าเนี่ยทำเลยแล้วก็ผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะงบเราจะได้เสร็จเป็นงบแรกๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คือถ้าใครยื่นภายในเมษาเนี่ยพี่อุ่น
อืม
ก่อนที่จะไปหลัง15พฤษภาคมสังเกตนะปีที่ผ่านมาเนี่ยงบจะอนุมัติเร็วมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
เช่นยื่นไปปุ๊บภายในวัน2วันได้งบอนุมัติแล้วเพราะลูกค้าเนี่ยอาจจะแบบบางทีอาจจะเอารีบเอางบไปใช้ถ้าช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อาจจะอยากได้งบไปยื่น
ครับ ใช่ใช่ สถาบันการเงินอ่าครับครับ
สถาบันการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรองบ64อะไรแบบเนี้ยนะคะ
ครับ
ก็จะได้แต่ถ้าใครไปยื่นตอนที่เขายื่นกันเยอะๆเนี่ยศูนย์ไปยื่นทุกพร้อมกัน 31พฤษภาพี่อุ่น
ครับ อ่า ระบบ error ไหมครับ
error ด้วยแล้วจะอนุมัติบางทีเป็นเดือน
ใช่ครับใช่ครับมันต้องรอระบบ
ใช่ไหมคะ งบ ผู้ประกอบการก็จะแอบหงุดหงิดว่าเอ้ยทำไมงบก็เสร็จไปแล้วยื่นไปแล้วทำไมถึงยังไม่ได้งบสักทีอย่างนี้นะคะ
อ่าครับครับ
อ๋อสวัสดีหลายๆท่านทักมานะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยหัวใจรัวๆมาก็ได้เดี๋ยวครูพาไปชมนิดนึงนะ
เชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
มาค่ะเดี๋ยวพาไปชมนี่คือ ออฟฟิศนะคะขอกลับกล้องนิดนึงนะ <laughs> นึกว่ากดปิดนะคะยังไม่ปิดนะคะนี่ทีมงานนะคะสวัสดีค่ะอันนี้เป็นทีมงานของสัมภาษณ์พี่ตานิดนึงพี่ตาสวัสดีค่ะ
พี่ตาจากหาดใหญ่พี่จากหาดใหญ่หาดใหญ่มาถึงนี่
พี่ตาจากหาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
วันนี้
พูดอะไรนิดนึงนะคะพี่ตา
สวัสดีค่ะสาขาหาดใหญ่นะคะ
ยินดีให้บริการ
ยินดีให้บริการค่ะ
<laughs> พี่ตาเก่งมากนะคะทำสำนักงานบัญชีมาทั้งหมด
13 ปีค่ะ
13 ปีเต็มนะไม่ต้องกลัวนะคนนี้เก่งมาก
อืม ครับ
นะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดนึงวันนี้เรามีต้องบอกว่าเป็นเพื่อนคุณอินนะคะเป็นน้องท่านหนึ่งเดี๋ยวเราแอบเซอร์ไพรส์นะคะว่าเขามาเที่ยวกับเราด้วยนะนี่แอบให้ดูมุมนะคะพี่อุ่นเร็วมากเลยอ่ะ
ครับ หนึ่ง
ภายในไม่กี่
รอบรอบที่แล้วแค่ฝั่งเดียว
อ่าฮะ
ไม่ทันละ
นี่สวัสดีคนนี้บอสใหญ่นะคะสวัสดีนิดนึงนะคะอันนี้เป็นหุ้นส่วนสำคัญของครูอุ่นนะคะ
ครับครับ
ครูอุ่นมีเจ้าของแล้ว
อ่ะมี
ไม่โสดแล้วนี่ประกาศเลย <laughs> สวัสดีค่ะคนนี้คือใครเอ่ย
สวัสดีค่ะครูอังค่ะ
ต้องเปิดแมสหรือเปล่าคนนี้ต้องเปิดแมสหรือเปล่า
เปิดมานิดนึง
อ่า
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยยินดีมากๆเลยที่ได้เข้ากล้องเพจบัญชีอย่างง่ายยินดีมากๆเป็นเกียรติมากๆสวัสดีค่ะชื่อครูอังค่ะนะคะเพจใต้โต๊ะบัญชีค่ะวันนี้ก็แอบมาเที่ยวกับครูอีทนะคะตามมานะคะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
มาแอบดูบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเผื่ออนาคตเราจะมาจอย
อ่า แอบ
<laughs> เป็น partner กันอะไรอย่างนี้ยินดีค่ะ
ทำอะไร อ่าครูอังก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนปโทด้วยกันนะก็มีน้องน่ารักมากเลยก็มาแชร์
ใช่ครับ อ่ามาแชร์กันครับใช่ใช่ใช่
มาแชร์ประสบการณ์
มาแชร์ประสบการณ์กันก็แบ่งปันกันเนาะในหมู่นักบัญชีนะคะ
มาแชร์กันมาแชร์กัน ใช่ครับใช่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  ครับ
โอเคนะคะพี่อังอยากฝากอะไรไหมคะว่าช่วงปิดงบผู้ประกอบ
ฝากเรื่องอะไรเดีย
เป็นยังไงต้องใส่ใจอะไรบ้างผู้ประกอบการอย่างเงี้ยครับ
การ เหมือนกันไหมคะ
ใช่
ฝากผู้ประกอบการหรือนักบัญชี
เออช่วงปิดงบผู้ประกอบการก็ได้นะบัญชี
ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการใช่ไหมอยากอาจจะรบกวนช่วยส่งเอกสารให้สำนักงานบัญชีแบบว่ารวดเร็วอะไรอย่างนี้เวลาสำนักงานบัญชีตามเอกสารก็อยากจะให้แบบว่าให้ความ
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยจะได้ปิดงบทันแล้วผู้ประกอบการก็จะได้แบบไม่โดนค่าปรับกรมสรรพากรแล้วก็กรมพัฒน์ด้วยกรณีแบบงบล่าช้าเนาะอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนี้
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
คือไม่ต้องเผื่อว่าเดี๋ยวเขาจะเลื่อนใช่หรือไม่
ไม่ต้องเผื่อค่ะ
อ่า
สำนักงานบัญชีเราสมมติว่าปิดงบเร็วเราจะได้ไปเที่ยวเร็ว
<laughs>
ตอนนี้ได้ข่าวว่าวางแผน
แต่อาจต้อง ค่ะ
ค่ะ
วางแผนออกต่างจังหวัดเรียบร้อยแล้ว
อ่าเราจริงๆเราวางแผน
อ่า
ครับ
ว่าเราอยากจะปิดงบให้ทันเดือนพฤษภาค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นพอต้นมิถุนาปุ๊บ
เมษาเมษาเราจะปิดให้เสร็จเมษา
เมษาเมษาจะได้พฤษภาไปเที่ยวแล้ว
ใช่จะได้ไปเที่ยวให้ทันภายในพฤษภา
เปิด1 มิถุนามา
เที่ยว
อ่าฮะ
สตาร์ทรถแล้วครับ
แล้ว อาจจะแบบ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ปิดสำนักงานบัญชีสักอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อ
อืม
พาน้องๆไปเที่ยวแต่ว่าช่วงนี้ที่สำนักงานบัญชีก็เร่งปิดงบเหมือนกัน
ืม
ครับ
ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องถ้าเกิดผู้ประกอบการรายไหนนะคะแบบว่าเห็นใจเราเนาะอยากให้สำนักงานบัญชีเราได้พักผ่อนบ้างก็ช่วยส่งเอกสารความร่วมมือ
ก็เร่งร่วมมือ <laughs> ครับ
ใช่ค่ะ
ให้ทันกำหนดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
จริงๆอ่ะเป็นข้อดีของผู้ประกอบการ
ค่ะ
ครับ
เพื่อประโยชน์ของผู้ประกอบการเอง
ด้วยนะคะเพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่ากรณีที่ผู้ประกอบการส่งเอกสารมาให้เร็วใช่ไหมคะ
อืม
ทางพี่อุ่นเนี่ยก็อาจจะได้แบบหรือทางสำนักงานบัญชีเนาะก็จะได้รีบทำงบกำไรขาดทุนให้ลูกค้าดูว่าต้องเสียภาษีอะไรยังไงเท่าไหร่เพื่อเป็นการวางแผนให้กับลูกค้าด้วยนะคะอันนี้
ใช่ อืมอืม อืม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งใช่ไหมคะอืม
คือข้อดี ใช่ค่ะเพราะว่าเจอหลายๆที่อาจจะแบบว่าเอ๊ะ
อืม
เนี่ยสำนักงานบัญชีส่งงบให้ช้ากว่าจะรู้ก็พฤษภาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็
ครับ อืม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 
ต้องอาจจะขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการด้วย
อืมโอ
หลักๆก็อยู่ที่ผู้ประกอบการ
ก็ผู้ประกอบการ
ค่ะ
งบเร็วเดี๋ยวช้าอยู่ที่ผู้ประกอบการค
ใช่จะได้
<laughs>
รับขอเอกสารก็ประกอบงบ
รู้ว่า
ค่ะ
ตามที่เราต้องการ
โอเคขอบคุณครูอังมากเลยค่ะจากเพจใต้โต๊ะบัญชีนะคะอ่ะก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะคะวันนี้มาไลฟ์สั้นๆเนาะพี่อุ่นเนาะ
นะ ครับ ครับ อืม อ่าใช่ครับสั้น
เดี๋ยวครูอีก็ต้องเตรียมตัวนะคะเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านแล้วนะว่ามาแค่2วัน
ๆครับ
มาแค่2วันเดี๋ยวมีโอกาสนะคะอาจจะครั้งหน้าเดี๋ยวไปหาดใหญ่เนาะ
ครับ ครับ อ่าไปหาดใหญ่
ไปพวกเราจะได้ไปเยี่ยมชมสาขาหาดใหญ่กันบ้างเนาะ มีคำถามอ๋อมีคนสนใจเรื่องสำนักงานบัญชีเครือข่ายนะคะเดี๋ยวครูอีตามให้อีกทีหนึ่งนะคะได้เนาะแบบอยากสนใจว่ามาเป็นเครือข่ายกัน
อ่า ครับ ใช่ครับ อ่าเครือข่าย
กับแบบพี่อุ่นนี้นะคะ
inbox เข้ามาครับ
inbox
<laughs> แต่ว่า inbox ถล่มทลายแล้วได้ข่าว inbox ถล่มทลายครับผมครับ
ใช่ใช่ใช่นะคะ ได้เดี๋ยวครูช่วยดูให้
อ่าครับ
โอเคเนาะงั้นวันนี้เราก็ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ใน
เดี๋ยวอังส่งให้
ไลฟ์ถัดไปหรือว่าใครที่ติดตามเราอยู่นะคะ
พี่อัดมาได้เลยเดี๋ยวอัง
ครับ
ทั้งคู่นะคะช่วงนี้
รายการภาษาภาษี
ใช่ค่ะทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะคะก็พรุ่งนี้เป็นวันอังคารก็
ทุกวันอังคารกับพฤหัส ครับผม ครับ
อาจจะได้เจอครูอีทนะคะพรุ่งนี้
เอาถ้าว่างค่อยฟัง
ครับ
ทุกวันพฤหัสเจอกับครูอุ่น
ผมครับอ่า
นะคะใครสนใจเรื่องไหนก็ลองสอบถามเข้ามาทาง inbox แต่ว่าก็จะมีหัวข้อที่จะให้ความรู้ผู้ประกอบการ
ครับ
เรื่อยๆนะคะเป็นรอบๆอยู่แล้ว
ก็คือ
หรือใคร
นะคะ
มันถ้า
จะเสนอให้พูดหัวข้ออะไรก็
หัวข้อแรกที่
ใครอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ
ลองทักกันมาได้
จะมีเรื่องของการใช้
ก็ลองทักกันมาได้นะ
ครับผมครับ
งานโปรแกรม Express ประมาณ9 หัวข้อ
วันนี้ไปแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนดูแล
อ่า
ว่าทั้ง9 หัวข้อในโปรแกรม Express ใช้งานยังไงบ้าง
สุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนละกันแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะใน
แล้วทีนี้ก็จะมีเรื่องของ
ไลฟ์ถัดไปในเพจบัญชีอย่างง่ายเพื่อเจ้าของกิจการค่ะวันนี้
เทคนิค การทำ
อ่า
ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
บัญชี ต่างๆหรือที่ใช้ใน